สวัสดีครับ เสียงใสอยู่คือเก่าล่ะ ปีตีไข่ซื่อๆ <laughs> เอาแข็งแรงขึ้นมาแล้วพี่น้อง ลำได้อยู่ดอก ฟ้อนบ่ฟ้อนแฮงเอา แต่ว่าเต้นนี่บ่ทันได้ <laughs> แซมเปิลไปจักหน่อย ลำลองให้อาจารย์มนตรีแล้วเป่าแคนให้จักหน่อย ว่ามื้ออื่นก็ออกงานต้องวอร์มซะก่อน เอามือยอขอไหว้ มวลแฟนแฟนที่มาส่อง ผมสมจิต บ่อทอง ขอบพระคุณทุกท่าน สาวกะยิ้มนอเปยเปย บ่าวกะยิ้มนอเปยเปย ยูทูบยิ้มเปยเปย แฟนแฟนยิ้มนอเปยเปย ฟังผมเอ่ยทางเสียง ฟังสำเนียงลำยาว วาดกสิณมือ ทำนองเขาเอ่ย จากสำเนาประพันธ์แต้มนกเขานาเสียงดวงเด่น ผมสมจิตฝากมาเป็นบรรณาการเด้อสิ่งตอน ยามนอนเล่นได้รับฟังเอ้ย แล้วขอนำแฟนใจยาให้เที่ยวหลังกระแสจิต บ่อนใดผิดกะย่อมือล่วงเกินแฟนแฟนท่าน ก่อนมันหวานก่อนมันนิ่มซิมกันไปอย่าได้เบื่อ เอาแรงใจคอยเกี่ยให้หลานลอยอยู่ฟ้า เด้อคุณป้าแม่นหมู่แฟน และหนุ่มยโสซิมเป็นแฟนน้องพี่สิมีสุข โลกสนุกมีเสียงลำ ปีละบำบรรเลงกอง ใจนางมองต้องฟังไอ้สมจิตชัยสิลำกล่อม ให้นางฮักแฟนหอม คือกะยองเด้อต้นคำ โอ้ย เอาแฟนเจ้า แม่นเพิ่งพามเชียร์เด้อลาม แม่นอย่าลื มยืมแนมเด้อ เด้อ แฟนแฟนท่านผู้ฟังหมอลำเอ่ย ยังได้คือเก่าอยู่เอาลำไส้ขอนแก่นจังเลยด้วย
เอาผ่านไปนะคะ เมียบ่ขั้นเมื่อยก็นั่งก็ได้เอาโต๊ะมานั่งบ่เขาก็สิยืน หากว่าเป็นหยังดอกมาด้วยใจแล้วว่า หอมหวนนางมาถึงแล้ว เสียงเซลเซลพี่น้องเอิ้นมาใส่ จำได้บ่พ่อใหญ่หอมหวนมาเมื่อนี้หรือแฟนเจ้าแม่นเราลืม หัวใจนางยังป่าปื้มบ่ลืมพี่ดอกคนหลัง คนเคยให้กำลังใจ ส่งมาไล่ใส่คอน้อง คนบ่สวยบ่รวยโก
สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณพ่อสมจิตบ่อทองเฮาเนาะค่ะ
รูปบ่งามอาจบ่
การยังบ่แข็งแรงปานใดค่ะแต่ก็ด้วยใจสู้เนาะค่ะอยากมาลำให้ค่ะ FC
ขออภัยเด้อพี่น้องมันทางพาบ่ด
รับชมคือีเก่าล่ะค่ะ คุณพ่อสมจิตบ่อทองเฮาเนาะ
หอมหวนมามือนี้เด้อพี่อย่าลืมฉัน เอียงหูมารอฟังอย่านางมองหลงเสือ แฟนเคยเจอแต่เขาจี หลังเวทีเคยเอาโต ไม่ตัวนั้นเบาก็ได้ หอมหัวนั่งขอฝากพ่อ หอมหัวนั่งขอฝากแม่ เป็นแรงใจทุกท่าน บัดลงทานอย่านายสายพี่น้องเอ๋ย ค่ะมืออื่นอย่าลืมนะคะวันที่12ค่ะ12มีนา2568กลางวันมาคือเสียงดังเป็นแต่ได้รางวัลที่หนึ่งแถวบ้านนี่ผู้ใดโต ฝ่ายซ้าย <laughs> เสียถั่วงอกพร้อมกับมงคลชัยทิดจอยพร้อมกับ หนุ่มต้อมพระเอกหนุ่มรูปหล่อ ทุกคนสู้ผู้ทุกคนพร้อมกับทีมงานนะคะทีมงานยูทูบเบอร์นะคะพร้อมกับ ทีมงานแม่เตียงนะคะหลายผู้หลายคนแม่ปัทมาวาไลตีค่ะหลายผู้หลายคนนะคะพร้อมกับคุณแม่จอยไข่มดแดงด้วยแม่เด้อขอบคุณหลายๆไข่มดแดงกระจาดเนื้อมาถวายปู่วันนี้ค่ะขอบคุณพี่แม่หลายๆ
ค่ะขอบคุณขอบคุณเนาะค่ะกำลังแรงใจ
ไข่มดแดงใช้ยาเกตศูนย์คือเก่านั่นแหละ9
พ่อสมจิตเฮาค่ะ
70อย่าลืมเด้อไข่มดแดงเพิ่น
FC เฮาจดไว้เนาะค่ะแม่ครูบอกว่า 970ค่ะ
970ให้เป็นแนวทางซื่อๆดอกหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะเพิ่นขายอยู่ชุด10ใบก็มีท่านผู้ใดอยากได้60ล้านนะคะ970 997นะคะพินิจพิจารณาให้ได้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ
ค่ะสาธุสาธุเนาะค่ะ FC
ค่ะมื้ออื่นพบพ้อกันกลางเว้นนะคะวัดโพชัยบ้านเตาไหพร้อมอาจารย์สมจิตบ่อทองคันเราลองบ่ได้ก็เราไปยืนเบิ่งก็ได้ <laughs> ได้ว่าสั่นใจได้ตลอดค่ะอยู่ดีมีแห้งนะคะอยู่ดีมีแห้งค่ะ มีแนวสิฝาก FC บ่
ครับ บ่ฝันกินยานอนหลับมิตรหลับจังครับ เมื่อ6 โมงเช้าอย่างเดียว
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆบ่ว่าจะเป็นยิบพารวยแตงโมพารวยน้องไอซ์พารวยเขียดบักแอแค่เรารวยแล้วก็นัชชาพาโชคเสียเอกพารวย ต่อจริงใจพารวย ทุกท่านถ้าบ่มีทุกท่าน ถ้าบ่มีทางยูทูบเบอร์สมจิตบ่อทองแม่ครัวหอมหวนและก็บริวารทุกท่านก็บ่ฮู้พี่น้องก็บ่ฮู้ความเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณทั้งยูทูบเบอร์ทุกๆช่องกันแล้วกันขอให้ทุกท่านรวยๆมื้ออื่นพ้อกันอยู่บนเตาไหพี่น้องติดตามทางยูทูบเบอร์เด้อได้เบิ่งหมอลองหมอลำกลางเว้นมื้ออื่น วันที่14อยู่บ้านเมยตำบลดงลิงอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ลำแก่บนกลางวันบ้านแม่ฮันนี่ศรีอีสานเด้อ พร้อมอาจารย์ดาวบันดอนและอาจารย์รุ่งฟ้ากุลาชัยจินตลาหมอลำฝังเพชรนะครับมันเป็นฝังเม็ด <laughs> หนุ่มเหย้าสาวสันจะก่อนแซมเปิลเบิ่ง
ได้แล้วยิ้มยิ้มได้แล้ว เอาจะถอดแขนดิ เดี๋ยว อันเดียวก็ได้
หนุ่มเหย้าสาวสันจะก่อน
ได้แล้วได้แล้ว ได้เลย
นางลำมาออกมา
ปิดเสียงด้วย
ค่ะเป็นผลงานของอาจารย์ดาวบันดอนผู้พอกันนะคะวันที่14พบกับลุงฟ้ากุลาชัยนะคะกลางวันนะคะเด้อไปพบพอกันที่บ้านเมย ค่ะนักร้องคือสิหลายอยู่เนาะมื้อนั้นเนาะ หมอลำเพิ่นอาจจะไปช่วย โอเค บ่เป็น30เด้อโอเค <laughs> แต่ว่าตกลง มื้อนี้